สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้แนะนำ deck กาโอกาเอ็นไปเนาะซึ่งก็ฉายเดี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าใน deck นั้นเนี่ยก็ทำการตัดลิซาดอนออกไปนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่อยากเล่นลิซาดอนอยู่ วันนี้เรามี deck ลิซาดอนที่มาพร้อมกับคู่หูใหม่นะครับ ไม่ใช่ซิเวอรี่แต่ว่าเป็นนิมเฟียซึ่งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
No is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ สำหรับ deck ลิซาดอนในครั้งนี้นะครับ เป็น deck mid range กึ่ง control นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเรา set up board ได้ไวเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยก็เพิ่มได้มากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทีนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็น่าจะยังคงอยู่ใน process ของการ set up board อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามจั่วการ์ด พยายาม evo ลิซาดอนหรือว่าเซตจี้นะครับ ไม่ว่าจะจาก energy zone หรือว่า move ของลิซาดอนก็ตามที ทีนี้เรามาดูในส่วนของ list card กันนะครับ ก็จะมี ลิซาดอน EX ใบใหม่ครับ เป็นจำนวน 2 ใบ จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วล่ะนะครับ <laughs> เป็นลิซาดอนจากซอง Shining Reverie นะครับ แล้วก็จะมี ฮิโตคังเงะนะครับ2ใบ เป็นฮิโตคังเงะที่ตี 20 โดยที่ไม่ทำการดิจี้ตัวเองนะครับ รอบนี้เราจะไม่ใส่ลิซาโดเข้ามานะครับ เราจะ EVO ด้วย Rare Candy เพียวๆเลย นอกจากนี้นะครับก็จะใส่นิมเฟีย EX นะครับเข้ามา 2 ใบเอามาช่วยจั่วโดยเฉพาะจะไม่ได้มีหน้าที่นอกเหนือจากนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะให้ Energy Zone เนี่ย generate แค่จี้ไฟเท่านั้น ไม่ได้ generate จี้พลังจิต ดังนั้นนิมเฟียเนี่ยจะไม่สามารถตีได้ แต่เอาจริงๆนะนอกเหนือจากการจั่วการ์ดแล้วเนี่ยถ้าเรายังทำลิซาดอนไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปยืนรับ damage ช่วงต้นเกมได้อยู่ อีบุยก็จะใช้เป็นอีบุยที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะจั่วได้ Rare Candy หรือว่าลิซาดอนเนี่ยมาใช้เล่นได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมก็คือ booster ครับ เป็น booster จากแพ็ค Genetic Apex เลยนะครับ ที่ติด 3G ตี 110 ถามว่าการ์ดใบนี้เอามาทำไมหลักๆ ก็คือเอามาใช้สู้กับไก่เหลืองโดยเฉพาะนะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมี booster EX ใบใหม่แล้วก็อยากจะใช้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ Booster EX มาเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเจอไก่เหลืองเนี่ยเราจบเลยทำอะไรไม่ได้นะครับ ดังนั้น Booster ใบนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ item แล้วก็การ support ครับ ไม่ว่าจะเป็นโปเกบอล2ใบครับ Candy 2ใบผ้าคลุม 1 ใบนะครับ Professor Research ครับ2ใบ มา 1 ใบซาบีน่า1ใบ แล้วก็ลิเลียอีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ปัจจุบัน deck นี้นะครับ คนเอามาใช้ในการไต่ rank เยอะมาก เอาจริงๆนะ ต่อให้ใครแบบว่ามาดูคลิปวิดีโอนี้ช้าหน่อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าไต่ rank ทุกวันเนี่ย ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา น่าจะเห็น deck นี้ผ่านหูผ่านตามาบ้าง แต่ว่าในแง่ของการเอาไปใช้ในการแข่งขันเนี่ย ณ ตอนนี้ deck นี้มี win rate อยู่อันดับที่ 13 เอาง่ายๆ ยังไม่เข้า top 10 แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะกระโดดเข้าไปใน top 10 เพราะว่าเท่าที่ลองเล่นมาตัว deck ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควร แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นก็เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับ กับช่วงของ Deck Showcase เฮ้ย มาว่ะ เปิดตาแรกมาก็มือสวยเลย ไม่แน่นะ นี่อาจจะเป็น deck ที่ถูกโฉลกกับผมที่สุด เอาละ กัสลอด โห <laughs> แล้วว่าเรามือดีแล้วนะ เขาแม่งครบมือยิ่งกว่าเราอีก ไปโห ตานี้จั่วการ์ด 6-7 ใบเลยนะเนี่ย ก็จั่วเอง1ใบใช่ปะใช้โปเกบอล1ใบเป็น2ใบ โปเกบอลอีก1ใบเป็น3ใบ Professor อีก2ใบ แต่นิมเฟียใช้ตานี้ไม่ได้เนี่ย <laughs> ตานี้เอานิมเฟียไม่ใช้ตาหน้านะครับ ว้าว อุ๊ย มือมันดีเกินอ่ะ มันจะโดนรีมือปะ จั่วการ์ดหน่อยแล้วกัน <laughs> มือมันดีจนเสียวว่าฝั่งนั้นเขาจะรีมือเราเลยอ่ะ อย่านะ อย่านะ จบ turn ไปเลย <laughs> กดจบ turn โอเค มา จั่วการ์ดเพิ่มครับ อีโวดอนกัน เอาขึ้นไปชาร์จจี้เลยไหม เออ ประเด็นคือดอนแม่งเสือก one hit กัสลอดไม่ได้ด้วย ไปยิ่งเล่น ผมว่ายิ่งเล่นเร็วยิ่งดีกับเรานะครับ ตาหน้าก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะโดนดิจี้เท่าไหร่ จบ turn ครับ <laughs> ปรากฏชาร์จมา 4G โดนดิส 4G กูร้องไห้เลย อย่านะ โอเค ฉันรอดแล้วจ้า จะใช้ซาบินถ้าใช้ซาบีน่าก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเอาใบนี้ขึ้นมาเว้ย ยังไงแล้วก็ one hit ไม่ได้ดี แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เราจะยังไม่ติดพิษไง แต่ก็นั่นแหละสุดท้ายเขาก็จะสลับเอาใบนี้กลับขึ้นมาใช่ไหมล่ะ ตีเลยแล้วกันเรามีฮิวในมือ ใจดีสู้เสือ ไป ดูว่าเขาจะถอยกลับหรือเขาจะกัดฟันตีไม่แน่หรอกเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าอยากจะดิจี้เราต่ออะไรอย่างเงี้ย โดนรีมืออีกหนึ่งการ์ดฮิวผมบายละ นิมเฟียแคนดี้อ่ะโอเคยังอยู่ยังอยู่ เจ็บหนักมากเลยอ่ะ <laughs> สมน้ำหน้า แกมันไม่มีดวงในการดิจี้ จั่วการ์ดครับ รีมือยังไงให้สวยกว่าเดิม อยากทำดอนอีกชุดมากเลยอะตอนเนี้ย มันจะโหดไปปะ ฮิวก่อนนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมเก็บใบนี้ไปแล้วอะเขาจะมีลูซามิเนะทำใบหลังเลยหรือเปล่าไงอันตรายอยู่ จบ turn ครับ จริงๆเราล้างพิษด้วยการถอยกลับมานี่ก็แต่มันจะช้าไงมันจะยิ่งช้า กัดฟันตีไปเลย เพราะยังไงต่อให้เขามีลูซามิเนะเขาน็อกเอาท์ลิซาดอนเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ได้มากสุดก็เท่าไหร่ เฮ้ยได้ดิ ได้ดิ เพราะว่าเขาตี120กดจบ turn ติดพิษอีกไง แล้วดู พระเจ้า โอเค เขาไม่มีลูซามิเนะครับ รอดตัวไป <laughs> ลิซ่าเดิน ยังก่อน ไม่ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า อ่ะ ลิซาดอนเราโดนเก็บถูกไหม แต่ว่าแล้วเราทำลิซาดอนไปหลังอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราต้องเอาลิซาดอนขึ้นไปตี แต่ถ้า เราใช้เป็น booster แทนอ่ะ มันอาจจะปิดเกมได้ไวกว่าไง อันดับแรก ตัดการ์ดเข้าก่อน ปะ เดี๋ยวให้ booster เก็บงาน โอ้เขากดจบ turn เลยเหรอ เขายอมแพ้แล้วมั้งแบบเนี้ย อ่ะ GG ครับ เขายอมแพ้แล้ว ปล่อยจอยเวอร์ เย่ <laughs> เขาซวยด้วยแหละซวยจากการที่แบบว่าดิจี้แบบเราไม่ได้สักทีนะครับ ถ้าเขาดิจี้เราแบบเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราแบบมีปัญหาได้นะครับ อ๋อเออใช่ลืมไปว่าบุยหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณที่บอกนะครับ ดีแล้วแหละ ยังไงก็ GG อยู่ดี
A few moments later.
อีบุยแล้วกันได้จั่วการ์ด อุ้ยเราจะเจอ mirror deck ปะ วางแค่นี้ก่อน เอาแล้ว โห แล้วประเด็นคือเขาได้เล่นก่อนนะสิ อ่ะแต่มือเราก็ไม่แย่มากนะครับ จบ turn ครับ ไม่อยากวางอีกใบ ไม่ คือโดยปกติแล้วอะเวลาเรามีการ์ดในมือแค่ใบสองใบอะฝั่งนั้นเขาจะไม่ค่อยรีมือเราหรอกนะครับ แต่ถ้ามี 3-4 ใบเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะรีอยู่ โอเค ทีนี้ต้องเลือกละ นิมเฟียใบหลังแล้วกัน เผื่อยังไม่ได้การ์ดดีจะได้ใช้อีบุยใบหน้าจั่วการ์ดเพิ่มนะครับ โปเกบอลมาทำไม มีโปเกมอนครบแล้วจ้า เห็นไหม สุดท้ายก็ต้องจั่วเพิ่มจริงด้วย ไม่มีอะไรที่ อ้า no way ลืมตัดการ์ด <laughs> ถ้าตานี้เขาอีโวได้ผมก็คือเสียใจมากนะ ลืมตัดการ์ดเขาว่า นั่นไง จั่วการ์ดเพียบเลยทีนี้ โอ้มีการ์ดในมือเยอะขนาดนั้นผมว่าได้อีโวแล้วมั้ง ลืมได้ไงวะ การ์ดมันเยอะเกินอะเนาะ มันเลยแบบมองไม่เห็น อย่าเพิ่งอีโวนะ อย่าเพิ่งอีโวนะ ให้ตัดการ์ดก่อน ยังนี่ไง เอามาจั่วการ์ดเพิ่ม แสดงว่าน่าจะมือบลิกเหมือนกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ ยังไงก็ต้องตัด เพราะว่าเขาอาจจะมีแบบหนึ่งในนั้นไง อาจจะมีแบบ แคนดี้หรือไม่ก็ลิซาดอนอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ เนี่ยผมอีโวได้ละ I don't care ละ ไป แล้วก็อย่าลืมตัดการ์ดครับ จบ turn มือบลิกพอกัน <laughs> แต่เราดีกว่าเขานิดนึง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราไปรีมือให้มือเขาดีขึ้นปะ <laughs> นิมเฟียมาก่อนเลย แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็ได้ตีก่อน ยังไง มีไหม หรือยังไม่มีอีก <laughs> โอเค เราจะได้รู้ไว้ว่าเล่นเด็คเนี้ยมันก็มีโอกาสมือบลิกได้เหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมา 3-4 ตาแบบมือสวยทุกตาเลยอะ
A few minutes later.
โอเคเลย ตานี้เปิดมาเจอไก่เหลืองเจ้าค่ะ อ่ะ เขาได้ติดจี้ก่อนด้วย เซราโอลา เขามือดีนะตาเนี้ย ได้ติดจี้ก่อนด้วย มือดีด้วย ก็เอาเรื่องอยู่ ผมไม่มีอีบุยเลย ไม่มีอีบุยมาช่วยจั่วการ์ด อ่ะ โอเค นี่ไงมาละ Professor ครับ เขามีการ์ดถอยอะดิ ใช่ปะ ผมว่าเขาน่าจะมีการ์ดถอยนะ แต่ผมคิดว่าตาหน้า ผมทำดอนทัน ก็ ถ้า อีโวนิมเฟีย2ใบแล้วดอนยังไม่มาก็ซวยเกินอะเอาจริง <laughs> ทำไมมันแย่ๆ <laughs>
มันพุดดิ้ง
ไม่เอาไอติมชาไทยมากิน ไม่เป็นไรไปกินตอนเย็นกันนะ เอาไง แต่เขาก็ยังตีไม่ได้อยู่ดี เขาจะรีบเอาขึ้นมาเพื่อ อ๋อ นี่ไง ลาแล้ว ลาแล้วฮิโตคังเงะผม ไม่ได้ว่ะทุกคน ตอนแรกที่เรากะว่าเราจะ อีโวนิมเฟีย2ใบอะ ผมว่าผมต้องเหลือ อีบุยไว้ทำ booster ใบหนึ่ง โอ้ยขอให้จั่วได้เฮ้อะ ลิซ่าเดิน มาไหม โอเค ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย ใช่ใช่ เราต้องเผื่อ booster ไว้หน่อย ติดผ้าคลุมครับ อ่ะ จบ turn ตาต่อไปก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะใช้ซาบีน่าปะ เราก็จะยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ย เพราะต้องเอานิมเฟียขึ้น นิมเฟียมันติด1จี้ โอเค รอดละ ไม่ต้องคิดต่อ <laughs> อ่ะ เขาจะเอาไง เตรียมไก่เหลือง เตรียมไก่เหลือง แต่กว่าเราจะทำ booster ได้ก็นานเหมือนกันนะ ลิซาดอนต้องยืนรับ ลิซาดอนต้องยืนรับ damage ไก่เหลืองอีกอะแบบ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ มันก็เป็นทางรอดเดียวของเราอะ โปเกบอลมันละ เหลือ แต่เหลือการ์ด4ใบเอง คือ booster อะมาแน่ๆ อยู่ที่ว่าเราจะติดจี้ทันไหมนะครับ แค่นั้นเลย เพราะว่าเนี่ยไก่ขึ้นมาไก่ตีแล้ว 50 ก็เหลือ 110 นี่ยังไม่รวมว่าถ้าเขามีการ์ดเพิ่ม damage อะไรอีกนะ เพราะว่าตอนซิลเวอรี่เขาไม่ได้ใช้การ์ดเพิ่ม damage อะไรเลย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีจิโอวานี่ หรือเลสอะไรอย่างเงี้ย 110 ลิเลียมา ซาบีน่าว่ะ เยี่ยม ซาบีน่าก็ได้ครับ ก็เป็น choice ที่ดี มา ตอนนี้ขอลิเลีย ขอลิเลียกับขอ booster เนี่ยเหลือ3ใบเนี่ย ไปะ แต่ลิเลียมาก่อนก็ได้นะ ไม่ใช่เลยหรอกทุกคน ผมกลัวว่าตอนจังหวะที่เขาตีเราแล้วเราเอาดอนลงอ่ะ ผมกลัวเขามีแบบพวกไซรัสอะไรอย่างเงี้ยมาดึงดอนไปตีไง เราก็จะมีปัญหาอีก เนี่ย เหลือ 50 damage แล้วอะการ์ด3ใบเนี่ยคือลิเลีย1ใบ บูสเตอร์1ใบ แล้วก็อะไรไม่รู้1ใบ ลิเลียเนี่ย เยี่ยม อ้าว อีบูสเตอร์ มึงอยู่ใบสุดท้ายจริงปะเนี่ย <laughs> ให้ตายเหอะ จบ turn ฮะ มาตาหน้าเหอะจะได้จบไป จะมาเลยใบสุดท้าย เราใช้ Professor ไปแล้ว โปเกบอลไปแล้ว อ๋อ อ่ะ candy อยู่ในมือ อะไรอีกใบหนึ่งวะ ผมจำไม่ได้ว่าอะไรอีกใบหนึ่ง นี่ไง มาสักที มาค่ะ ใครอยากกินไก่ย่าง ฉันนะสิ ฉันนะสิ โอ้ยสะใจจริงๆ สะใจอีชอยยิ่งนัก ตบไก่เหลืองโชว์ไปเลย <laughs> มันควรมาให้เร็วกว่านี้นะ เอาจริงๆ แอบเสียวอยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะสำหรับ deck ลิซาดอนที่จับคู่กับนิมเฟียนะครับ คือเอาจริงๆผมเห็นคนเล่น deck เนี้ยมา 2-3 วันแล้วแหละ แต่ผมอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับซิลเวอรี่อ่ะเอาจริงๆนะผมแอบชอบแบบซิลเวอรี่กับลิซาดอนมากกว่า เพราะมันได้ทำ damage ทั้งคู่ใช่ไหม แต่ว่าพอได้ลองแบบหยิบ deck เนี้ยมันเล่นแบบจริงจังแบบเปิดใจเลยอ่ะ กลายเป็นว่าอ่ะโอเคถึงแม้ว่านิมเฟียมันจะไม่ได้ช่วยเราทำ damage อ่ะ แต่พอมันทำให้แบบการ์ดในมือของเรามันดีขึ้นอ่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะผมเล่นมา 5-6 เกมอ่ะ มือดีทุกเกมเลย ต่อให้ตาไหนจะมือ brick นิดหน่อยอ่ะ สุดท้ายนิมเฟียกับ Professor มันจะช่วยทำให้เรามือดี แล้วเราก็จะทำลิซาดอนแบบทันพร้อมเล่นแน่นอน คือต้องเข้าใจก่อนว่าลิซาดอนน่ะ ด้วยเลือดด้วยพลังโจมตีของมันอ่ะ มันเยอะทั้งคู่ ถ้าเราตั้งบอร์ดได้อ่ะ ยังไงฝั่งตรงข้ามคือต่อกรเราได้ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งใน deck ที่สามารถเอามาใช้ในการไต่ rank ได้ดี แต่ว่าเท่าที่ไปนั่งดูสถิติในรายการแข่งขันเนี่ย deck นี้สกอร์ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าไม่แน่ครับ อาทิตย์หน้าอาจจะขึ้นมาก็ได้ อาจจะเป็นแบบหนึ่งใน deck ม้ามืดที่จะกระโดดเข้ามาใน top 10 ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ยังไงก็รอติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน